สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาชมสวนผักนะคะ มาอัปเดตสวนผัก โอ้ย ลมแรงพี่น้องเบิ่งแหน่ลม ลมเทื่อนี่จะพัดคนปลิวไปนำพร้อมจ้ะ อันนี้คือสวนผักไอ้แปลงน้อยๆ อันนี้จะออกเป็นเหี่ยวๆแหน่จ้ะ เพราะว่าย้ายมาปลูก เมื่อก่อนมันจะอยู่ฝั่งทางนั้น เมื่อก่อนมันจะอยู่ฝั่งทางโน้น คือมันล้มก็เลยย้ายมาปลูกฝั่งทางนี้จ้ะ เพราะต้นมันสูง อืม ย้ายมาปลูกหลายมื้อก็ยังเป็นเหี่ยวๆจ้ะพี่น้องเบิ่งบักพริกอันนี้ บ่รู้ว่ามันเป็นบักพริกอิหยังชื่อมัน ดกเดะจ้ะนี่ กำลังสิออกดอกก็เยอะแยะเลย นี่ซุมที่เป็นหน่วยน้อยก็มี นี่ โอ้ย ลมจ้ะพี่น้อง บักพริกข่อยหักซะน้อ อืม เห็นบ่ สิให้เบิ่ง เนี่ย เป็นหน่วย มันถูกับอันกำแพงมันเหี่ยวพี่น้องเบิ่งแหน่ นะ ข่อยก็เอาไปปลูกไว้ใกล้กำแพงโพด ถูไปถูมาเวลา เวลาลมพัด เอ้า ผู้ใดมาถอนอันนี้ข่อยไป กำแพงข่อยหายพี่น้อง กำแพงหายอันหนึ่ง นี่ เฮ็ดกำแพงไว้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาตัด อันนี้ก็สองหน่วยจ้ะ นี่ อันนี้ก็โดนตัดจนเหี่ยนพี่น้อง อืม ต้นหนึ่ง โดนตัดจนเหี่ยน ต้นไอ้ ไอ้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายฝรั่ง แล้วก็เนี่ย ผักสะแงะเนี่ย โดนตัดจนเหี่ยนคือกัน สะระแหน่ แต่ว่าตอนนั้นยังบ่ได้มีกำแพงน้อยๆนี่ดอก ก็โดนตัด แต่ฝั่งทางนู้นบ่โดนตัด เบิ่งบักพริกจ้ะพี่น้อง พริก เก็บไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวสิมาเก็บไอ้หน่วยมันแดงๆไป อันนั้นหอมปลูกเพิ่มหักเบิดพี่น้องลมพัด ลมพัดจ้ะ หน้านี้มันก็สิกำลังเริ่มเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง ลมก็สิพัดหนึ่งใบไม้ก็สิกำลังเปลี่ยนสี เห็นบ่เป็นสีเหลืองๆ เปลี่ยนสีแล้วก็สิ ร่วงโรย อืม แล้วก็มีลมจ้ะ มีลม ลมแรง แต่ว่า ณ ณ ช่วงกลางวัน ก็ยังร้อนอยู่นิดหนึ่ง บ่ถึงกับว่าจะหนาวแรง แต่ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนฤดูใหม่ใหม่ก็สิ ลม ลมมาระยะระยะ แต่ว่าบ่ทันได้หนาว บ่มักหน้าหนาวจ้ะพี่น้อง อืม บ่มักหน้าหนาวเด้อข้อย เพราะว่ามัน อยู่ยาก อืม ข้อยเป็นคนบ่มักหน้าหนาวจ้ะ แบบ โอ๊ย หน้าหนาวปีที่แล้วนี่บ่ออกไปไสเลยจ้ะพี่น้อง นั่งแต่อยู่ในห้อง นั่งแต่อยู่ในบ้านนั่นล่ะ ใส่เสื้อแขน แขนหนาวนั่งแบบ มันหนาวเนาะ ออกไปข้างนอกก็ แบบว่าหนาวจนสั่นน่ะ เออ หนาวอีหลี อยู่นี่หนาวสุดติดลบ ลบ ลบสอง พี่น้องปีที่แล้วลบสององศา มาเบิ่งปีนี้สิหนาวส่ำใด ผู้ใดมาถอนกำแพงข่อยไปน้อ เดี๋ยวข่อยย่างหากำแพงข่อยจ้ะพี่น้อง กำลังสิเตรียมตัวไปทำงานจ้ะ ทำงานอีกตามเคยนะคะ โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ ลมอาจจะแรง ลมพัดจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ลมแรง ปกติมื้อวานนี่ก็บ่มีลมเดะ มามื้อนี้มีลม เออ แบบ สภาพอากาศมันเปลี่ยนแบบ กะทันหันน่ะพี่น้อง เปลี่ยนแบบไวแรง แต่ละมื้อ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาวอยู่ปานนั้น แต่ว่าลมจั่งซี้มีแดดเดะพี่น้อง เบิ่งแดดดีดี อืม แดดคักจ้ะพี่น้อง ลมจั่งซี้ แต่ว่ามันหั้นลมแบบ มันหั้นแดดแบบบ่ร้อนนะ แดดแบบมีลม อืม ผู้ใดมากำโพย ขโมยกับกำแพงข่อยไป เพื่อนบ้านจ้ะ จักเอาอิหยังมาประดับแหน่พู้นแหละ วัน อั่น ฮาโลวีนจ้ะ ประดับวันฮาโลวีน พู้นน่ะ มีแต่ผีเต็มห้อง โอ้ บาง อั่น มื้อข้อยเปิดประตูออกมาข้อยตกใจจ้ะพี่น้อง เอ้า คือเป็นตาไปปั่นจักรยานเล่นนำแท้น่ะ พากันไปไสน้อแม่ใหญ่ โอ้ย พาหมาไปปั่นจักรยานเล่นพี่น้อง เออหมาได้นั่งอยู่ท้ายรถนะ เออ บรรยากาศดีจ้ะ ลมมาก โชยโชยมาก ฝรั่งอยู่นี่ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยทำงานกันจ้ะพี่น้อง อืม เขาเจ้าบ่ได้ทำงานเขาเจ้าก็อยู่ได้เพราะว่าเขาเจ้าได้รับเงินจากรัฐบาล ก็ขออภัยเด้อค่ะเสียงอาจจะบ่ชัดเจน เพราะว่ามันมีลม เขาเจ้าได้รับเงินจากรัฐบาลจ้ะพี่น้อง อืม เขาเจ้าบ่ทำงานเขาเจ้าก็อยู่ได้ คือจั่งเพื่อนบ้านข้อยเนี่ย เพื่อนบ้านข้อยนี่พี่น้องบ่ได้ทำงานเดะ สองคน สามคนเนี่ยบ่ได้ทำงานจ้ะ รู้อยู่บ่จ้ะว่าค่าเช่าเขาเท่าใดแต่ละ แต่ละเดือนค่าเช่าเขาจิ ค่าเช่าเขาสิอยู่แค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญจ้ะพี่น้อง เออ หนึ่งร้อยเหรียญต่อเดือน ต่อเดือนแตก แตกต่างกับกันกับจากหมู่ข้อยที่ทำงาน ห้องส่ำกัน ราคาแบบสถานที่เดียวกัน แบบห้องเดียวกัน ข้อยพวกข้อยได้จ่ายอยู่แปดร้อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพวกข้อยได้ทำงานสองคน ค่าเช่าก็สิแพง เออ พวกเขาเจ้าบ่ได้ทำงานนี่ก็ค่าเช่าแค่เดือนละร้อยเหรียญ อืม นี่ล่ะ รัฐบาลเขาช่วยเนาะหม้องนี้ แล้วจากคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะ เตรียมตัวไปทำงานก่อน มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ